สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gift ในวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ในหน่วยเรื่องบ้านแสนสุขนะ เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับบ้าน ความหมายส่วนประกอบของบ้านสถานที่ตั้งบริเวณบ้าน ห้องต่างๆของบ้าน และเรื่องราวอื่นๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลรักษาบ้านนะคะ บ้านเราเมื่อมีห้องต่างๆให้อยู่อาศัยแล้ว เมื่อเป็นสถานที่ที่เราอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยแล้ว เราก็ต้องรักษาดูแลบ้านของเราให้มีความน่าอยู่อยู่เสมอ โดยเด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ โดยการทำความสะอาดบ้านอยู่เสมอ ถ้าเกิดเด็กๆปล่อยให้บ้านรกรุงรัง มันจะกลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ เข้ามาแอบอาศัยอยู่กับเรา เด็กๆอยากให้สัตว์มีพิษเหล่านั้นมาอยู่ในบ้านไหมลูก เด็กๆไม่อยากให้มาอยู่เลย ดังนั้นเด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้านทำความสะอาดจัดสถานที่ต่างๆในบ้าน บริเวณสนามหญ้าถ้าหญ้ารกก็ดึงหญ้าถอนหญ้าปัดกวาดใบไม้ รอบๆบริเวณบ้านให้น่าอยู่อยู่เสมอนะคะ และในห้องต่างๆของเด็กก็เช่นกัน ห้องน้ำก็ต้องล้างห้องน้ำ ห้องนอนเด็กๆตื่นมาก็ต้องเก็บที่นอนพับที่นอนทำห้องนอนให้น่าอยู่ ห้องครัวทำกับข้าวทำอาหารเสร็จแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ห้องนั่งเล่นก็ต้องเช็ดทำความสะอาด ไม่ใช่ว่าเด็กๆเอาของเล่นไปเล่นกระจุยกระจายนะคะ แล้วไม่เก็บอันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆได้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะอยู่ในบ้าน ถ้าเด็กๆเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ อาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นของหนูได้ เช่น ของเล่นเรียราด หนูไปหยิบ แล้วก็เดินไปเดินมาหยิบเล่น แล้วบังเอิญลืมไว้ เดินไปเดินมา โดยที่ไม่สนใจอะไรสักอย่างของเล่นก็เรี่ยราดเต็มพื้นเลย หนูก็อาจจะหกล้ม หัวฟาด หัวแตก เจ็บเข่าถลอกนู่นถลอกนั่นถลอกนี่ เนี่ยแหละอุบัติเหตุจากการไม่เก็บของหนูทำให้บ้านรกรุงรังเห็นไหม ดังนั้นหนูไม่อยากให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้น หนูก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดเก็บทำความสะอาดบ้านของเราให้เรียบร้อย บ้านเราจะได้เป็นบ้านที่น่าอยู่ บ้านที่มีความปลอดภัย และก็มีความสุขนะคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ เด็กๆเก่งละ อยู่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ทุกวัน หนูฝึกทุกวันทำทุกวัน หนูก็จะสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลบ้านของเราให้น่าอยู่ด้วย และก็เป็นการฝึกระเบียบวินัยให้กับตัวของเด็กๆเอง ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองไปทำดู แล้วถ่ายคลิปวิดีโอการดูแลบ้าน ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ได้ ให้คุณพ่อคุณแม่ ส่งมาให้คุณครู Gib ดูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ